สบายดียามมื้อแลงสู่ผู้สู่คน สิมาเว้าสู่ฟังพี่น้อง มี FC เพิ่นคอมเมนต์มาว่า นาตาลี โทรศัพท์เจ้าน่ะเสียงบ่ดังเด้อเพิ่นน่ะ เสียงบ่ดัง ไมค์แตกเพิ่นว่า มันบ่แม่นพี่น้อง นาตาลีมาลองเบิ่งแล้ว มาลองอัดคลิปเสียงเบิ่งแล้ว ก็ธรรมดาคือจั่งซี้แหละ เพราะว่าตรงที่บ่อนเฮาไปหาหน่อไม้นั่น มันศักดิ์สิทธิ์ในต้นไม้ต้นหนึ่ง พี่น้องเห็นบ่ ต้นไม้ใหญ่ๆ นาตาลีถ่ายนะ บ่อนที่ว่านาตาลีเว้าว่าห้องแดงห้องแลนนั่นแหละ ตรงนั้นแหละศักดิ์สิทธิ์มากเลย นาตาลีเข้าไปถ่ายตรงนั้น ลืมขอเพิ่น บ่อนเฮาถ่าย บ่อนเฮาหาหน่อไม้นั่น ลืมขอเพิ่นเนาะ เพิ่นละมาเฮ็ดให้คลิปเฮานั้นบ่มีเสียงพี่น้อง ลืม ตรงนั้นแหละ เหี่ยเลย FC เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอก นาตาลีก็ตกใจ ย้านได้ไปซ่อมโทรศัพท์อีกหั้นนะ ว่าลำโพงมันแตก บัดนี้แหละ มาเบิ่งบ่เป็นหยัง มาอัดเบิ่งธรรมดากะธรรมดาพี่น้อง บ่เป็นหยังใด บัดนี้มาคิดว่า แม่น่ะถามว่า แม่นไปเฮ็ดหยังมันบ่ มาคือบ่มีเสียง นาตาลีละคิดว่า มื้อนี้เฮาไปถ่าย ไปหาหน่อไม้บ่อนนะ บ่อนมันศักดิ์สิทธิ์นะ เฮาพาลืมบอกลืมขอเพิ่น น้องนางเราถ่ายไปเลยนำเนาะ ลืมเว้า มันจะเป็นต้นไม้ใหญ่ ต้นโพธิ์ใหญ่ สูงๆ ต้นนั่นแหละ ต้นบ่อนนาตาลีว่าสามแยกหั้นเด้ สามแยก ตรงนั้นแหละ ตกใจย้านไปซ่อมโทรศัพท์เขาเห็นเนาะ เฮามากวดเบิ่งก็คือว่าบ่เป็นหยังเนาะ คือว่ายังดี ลำโพงก็เสียงก็คือยังดี บาดนี้แล่นไปหาพี่น้อง ไปหายายจิก จิกว่าเบิ่งซอยแน่ โทรศัพท์กูลำโพงมันแตก แต่นางน่ะบอกว่า จะลองอัดคลิปใหม่ ถ่ายคลิปใหม่เบิ่งดู ก็ลองมาอัดใหม่ ถ่ายใหม่ ธรรมดา บ่ได้เป็นหยัง เพราะว่าตรงบ่อนนางว่า ฮ่องแดง ฮ่องแดง ฮ่องแลนเนาะ คือมันศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นน่ะ มันเข็ดพี่น้องว่าซั่นซะ นาตาลีบ่ลืมขอนำเขาเจ้าไปถ่ายเอาโลด แต่ได้ FC คอมเมนต์มาบอกว่า นาตาลีโทรศัพท์เจ้าฟังบ่ฮู้เรื่องเด้อ ยังมั่นใจอยู่นะว่าเจ้าของเว้าค่อย เพราะมื้อนี้เฮาบ่ได้เว้าแฮง ย้านคนได้ยินนะ เพราะนางไปผู้เดียวเด้ ยังบ่เว้าแฮง ว่าเป็นจั่งซั้นนะ มันเลยมาเบิ่งมันบ่แม่น ขอโทษขออภัยนะท่านผู้ชมหลายๆ ในคลิปไปหาหน่อไม้นะ เสียงเว้าบ่ฮู้เรื่อง เว้ารัวเลย จักเป็นแนวหยังเกิดขึ้นก็บ่ฮู้พี่น้อง ให้นาตาลีเชื่อบ่ นาตาลีไปเคยถ่าย บ่ทันไปถ่ายคลิปนะ กะฟังหูออกหูน้อง เข้าหูนี่ออกหูนี่เด้อ บ่ให้เชื่อนาตาลี หากะปลูกมาแต่น้ำเนาะ หากะมาแต่บึง บึงหลวงให้เขาเจ้า ทางหัวสะพาน ทางหัวขัว สิลองคลิปนี้สิเป็นคือกันบ่ คันว่าเป็นคือกันกะสิไปสอบอื่นเช้า สิไปแต่เช้า บ่เป็นนะ เฮาลองหมดแล้ว อัดลองหมดแล้ว คือว่าเสียงก็แจ้งดีอยู่เนาะ นาตาลีจะไว้ซั่วกินมื้ออื่นพี่น้อง เขากินบักโมในเหี่ยวดุ ตกใจ แฮงเงินน้อย แฮงเงินน้อย ย้านเงินบ่พอ คันว่าโทรศัพท์ลำโพงแตกนะ หานี่ว่าจะยืมนำคุณแม่แล้วจัก 500 บ่ได้แล้ว ทางยายจิกว่า จะลองอัดคลิปใหม่เบิ่งดู อัดถ่ายใหม่ เว้าใหม่เบิ่งดู ผัดได้ เลยดีใจ ช่วงนี้หาเงินบ่หมานเนาะ ก็เลยว่าอุกแน่ แต่กี้แต่ก่อนนะหมานเงินนะ หาหมานนะ หมานจนว่าซื้อได้กินน่ะเต็มเบิด 4 นิ้ว 5 นิ้ว ห้อยถุงยางกันไปตลาด หิ้วมา ผัดเสื้อผ้าไปบ่ซื้อได้ ซื้อแต่แนวกิน <coughs> ก็ขอบคุณหลายพี่น้องทุกผู้ทุกคน นางมาแก้ตัวใหม่ มาเว้าให้ฟังว่า คลิปหาหน่อไม้นั่น ขอโทษขออภัย มันบ่มีเสียง เว้ารัวเลย ขออนุญาตบาดคำนำท่านผู้ชมหลายๆ แต่นาตาลีคิดว่าเป็นอยู่หม่องหั้น บ่นางไปถ่ายคลิปหาหน่อไม้น่ะ ตรงนั้นมันศักดิ์สิทธิ์ มันเข็ด มันเข็ด ศักดิ์สิทธิ์ มีเจ้าที่อยู่หั้นหั้นนะ หั้นน่ะ เป็นหยัง ก็เลยมากั้นมาบังให้คลิปเฮาบ่มีเสียงพี่น้อง เฮาก็ผิดสังเกตอยู่ ขนคิงลุกยากยากอยู่หั่นน่ะ ไปแล้วค่ะ พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สบายดี สวัสดีค่ะ เสียงดัง ขอบคุณค่ะ สบายดี ราตรีสวัสดิ์ค่ะ